โอเคค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลิวัลย์อสังหานะคะ วันนี้พบกับอ้อมเลยนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ5 ไร่ 1 งาน โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางด้านทางเข้านะคะ ที่ดินติดถนนลาดยางนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ แต่เราก็ต้องตัดหญ้าปรับดินใหม่ ค่ะ เราก็มาจากทางอำเภอหันคานะคะ ตรงมาค่ะ สังเกตด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัดพิชัยนาวาสนะคะ หรือวัดบ้านเชียนะคะ ขับตรงไปก็จะเจอกับสี่แยกไฟแดงค่ะ เดี๋ยวเราขับตรงไปก่อนนะคะ ค่ะถึงสี่แยกไฟแดงนะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ สังเกตตรงมุมด้านขวาก็จะเป็นป้อมตำรวจนะคะ สถานีภูธรหันคาเลี้ยวซ้ายค่ะ ตรงนี้เรียกว่าแยกไฟแดงบ้านเชี่ยนนะคะ และเราเลี้ยวซ้ายไปตามถนนนะคะ ค่ะจากไฟแดงที่เราเลี้ยวซ้ายกันมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะขับตรงมาตามถนนลาดยางเลยค่ะ ที่ดินอยู่ฝั่งขวามือนะคะ เป็นทางไปวัดเขาสารพัดดีนะคะ หรือวัดไกลกังวลนะคะ จะมีป้ายนะคะ วัดไกลกังวลเลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ถนนดำจะเป็นถนนเลียบชายคลองนะคะ ด้านหน้าก็จะมีร้านอาหารร้านขายร้านข้าว นี่ค่ะ เขียนว่าวัดไกลกังวลหรือวัดเขาสารพัดดีนะคะ ตรงไปเลย ตรงนี้ก็จะมีหมู่บ้านนะคะ เป็นชุมชน มีร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยว ถึงที่ดินแล้วนะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ด้านขวามือนี้นะคะ ที่ว่าเป็นรั้วตะข่ายเนี่ยค่ะ เขียนว่าขาย ที่ดินพร้อมบ้าน5 ไร่นี่เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งปลูกสร้างด้านในนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะเทคอนกรีตแล้วนะคะ แล้วก็จะมีกำแพง ทั้งหมดเลยนะคะกำแพงรอบ เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้ประมาณ4 คันค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ้านหลังใหญ่1 หลังนะคะ ก็จะมีบ้านน็อกดาวน์หลังเล็กอีก1 หลังนะคะ พื้นก็จะเป็นพื้น หินอ่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถง ห้องรับแขกอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นบ้านโบราณนะคะเป็นบ้านสมัยเก่า ตรงนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มีฝ้าเพดานนะคะ ข้างในตรงนี้จะเป็นกระเบื้องนะคะ ตรงนู้นก็จะมีห้องเล็ก เอาไว้สำหรับนอนหรือเก็บของไม่แน่ใจ อันนี้เปิดไหม
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้โอเคเปิดไม่ได้ ประมาณนี้นะคะ
อันนี้บ้านคือขายแถมบ้านใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ ขายถูกมากเลยค่ะ บริเวณนี้เขาขายกัน1 งาน 300,000 บาท แต่ว่าแปลงนี้ที่เราขายอยู่5 ไร่ 1 งาน 2,400,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็เหมือนว่าเราขายที่ดินแถมบ้านไปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เทปูนไว้แล้ว มีต้นไม้หลายพันหลายชนิดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างรอบๆกันเลยนะคะ
พูด
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วง
ดูนี่ก่อน
เดี๋ยวเราไป ชี้ให้ดูว่าเป็นบ้านล็อกดาวน์หลังเล็กนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถเก็บของได้นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็สามารถใช้เก็บของได้นะคะ เราสามารถรีโนเวทใหม่ได้นะคะ ยื่นกู้แบงก์ก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีสิ่งปลูกสร้างเนาะเนื้อที่5 ไร่เลยนะคะ ก็จะเก็บของได้นะคะ ส่วนตรง ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรือนเหมือนเอาไว้เก็บของ ก็จะมีโอ่งน้ำเยอะด้วย
เพราะ
กำแพงรอบเลยนะคะ
บ้าน
กำแพง
ไม่มีคนอยู่ใช่ไหม
ใช่บ้านคือปัจจุบันนะเขาปล่อยรกร้างแล้วเจ้าของบ้านไปอยู่อีกหลังหนึ่ง
มันก็โทรมๆหน่อย
ในตัวชุมชน
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ค่ะมีต้น เขาเรียกอะ ต้นอะไรนะ
จำปาจำปี
เนี่ยต้นอะไร ไม่แน่ใจลืม
จำปีปะ
ไม่ใช่จำปีต้นนะ
ก็จำปาไง
จำปาเหรอ นั่นแหละ แล้วก็มีต้นมะพร้าวต้นไม้เยอะมากเลยนะคะมีต้นมะม่วงเยอะหลายพันเลย
มีต้น
มีลูกแล้วด้วยนี่
แล้วก็มีต้นมะพร้าวหนึ่งต้น
ต้นมะพร้าวตรงนี้ก็จะเทคอนกรีตหมดเลยนะคะตรงนู้นก็จะเห็นแนวรั้วสูงท่วมหัวเลยนะคะ ประมาณ2 เมตรได้ เขาก็จะเทลานปูนไว้ประมาณ1 ไร่
1 ไร่ไม่อยู่หรอก
ลูกค้านะคะสามารถทำเป็น
ประมาณ2 ไร่
บ้านพักอาศัยได้
ประมาณ2 ไร่
ประมาณ2 ไร่ใช่ไหม นี่แหละ พอถ้ามีคนมาอยู่พอถ้ามีคนมา ดูแลปรับปรุงใหม่มันก็จะดีกว่านี้ค่ะเพราะว่าเราปล่อยของไว้เจ้าของไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็จะรกค่อนข้างรก แนวเขตก็จะสุดแนวตรงนู้นเลยนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะมีถนนทางสาธารณะด้านฝั่งนี้ทั้งหมดเลาะแนวที่ดินแล้วก็ด้านหลัง ก็ถนนทางสาธารณะเช่นกันแล้วก็สามารถได้เข้าได้ข้างหลังได้ด้วยแล้วก็ข้างหน้าได้ด้วยด้านท้ายที่ดินนะคะมีสระน้ำอยู่1 ลูกประมาณไม่น่าจะถึงงานค่ะ ที่ดินเหมาะนะคะทำบ้านพักอาศัยมันร้อนขอเข้าลมหน่อยได้ไหม ค่ะที่ดิน เหมาะทำบ้านพักอาศัยนะคะบ้านสวนหรือจะทำรีสอร์ทเพราะว่าตรงนี้นะคะใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยว ใกล้วัดไกลกังวลหรือวัดเขาสารพัดดีนะคะเพียง800 เมตรเท่านั้นด้านหน้าที่ดินติดถนนลาดยางนะคะและใกล้ บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ6 กิโลค่ะ ถ้าลูกค้าอยู่กรุงเทพนะคะสามารถใช้เส้นทางสุพรรณชัยนาทเส้น340ได้นะคะ เข้าทางหันคาก็ได้ค่ะหรือจะเข้าทางอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะเข้ามาตลาดท่าช้างก็จับ GPS หรือว่าจะจับ GPS มาที่วัดไกลกังวลก็ได้นะคะหรือวัดเขาสารพัดดีก็ที่ดินของเราอยู่ฝั่งด้านขวามือก่อนจะถึง โอเคค่ะ
ไปดู
เดี๋ยวให้ตากล้องเดินดูรอบๆนะคะว่าจะมีอะไรบ้างแนวของเราก็จะมีกำแพงด้วย
ครับด้านหลังก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ มันจะรกๆหน่อยเพราะว่าไม่มีคนอยู่ นะครับ สุดข้างหลังจะเป็นทุ่งนานะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังอีกทีนึง จะมีต้นมะม่วงที่ว่า ต้นเป็นๆอยู่ต้นสองต้นนะครับนอกนั้นก็ยืนต้นตายหมด ไม่มีคนดูแลนะครับ หาคนมาดูแลต่อนะครับ แปลงนี้ถือว่าราคาถูกมากๆครับ บรรยากาศดีนะครับร่มรื่นแหล่งชุมชนนะครับ ไม่แออัดจนเกินไป ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ ทำรีสอร์ทผมว่าเหมาะนะครับ รีสอร์ทร้านอาหาร ที่ดินฝั่งนู้นมีรั้วหมดแล้วนะครับ ฝั่งนู้นมีรั้วหมดแล้วมีทางอยู่ด้านข้าง ที่ดินแปลงนี้3โฉนดนะครับ3โฉนดจะมีโฉนด เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ โฉนดทางเข้านะครับ1โฉนดโฉนด แปลงที่เรายืนอยู่นี่1โฉนดและด้านหลัง1โฉนดนะครับ ด้านหลัง เรา1โฉนดนะครับที่ว่ามีต้นไม้ยืนต้นตายนะครับ1โฉนด ทั้งหมด5ไร่1งานนะครับ เหมาะทำสวนก็ได้นะครับทำสวนผสมปลูกบ้านหรือจะมาปลูกใหม่ก็ได้ ปลูกใหม่แล้วก็ทำสวนผสมด้านหลังผมว่าทำสวนผสมเหมาะนะครับ น้ำไฟเข้าถึงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับ นี่นะครับประตูข้างหลังนะ เขตจะอยู่แค่เสาตรงนี้นะครับ เสาตรงนี้นะครับ เขตด้านหลัง กว้างสุดกำแพงนู้นเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะฮะ ด้านหลังจะเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนาแล้วก็มีสระ หนึ่งลูก สระท้ายแปลงที่ดินตรงนี้นะฮะ นี้เลยนะครับ มีต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วง4ต้นครับ นี่นะครับ สุดแค่ตรงนี้เลยหลักเขตอยู่แค่นี้เลยนะครับ แค่ทางนี้เลยนะทาง ลูกรังนะครับ หลักเขต เลาะกำแพง นะครับ ที่ดินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรกหน่อย เพราะไม่มีคนดูแลนะ ตรงนี้จะเป็นถนนดำนะครับเห็นรถวิ่งอยู่นะครับ ออก ตลาดท่าช้างเดิมบางได้นะครับ ออกสุพรรณ แล้วก็ออกดอนเจดีได้นะครับ ถ้าไปทางโน้นไปออก บ้านเชียนนะครับบ้านเชียน แล้วก็อำเภอหันคาอำเภอ เนินขามอำเภอเนินขามนะครับ โอเคครับ
ค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะถูกใจกันไหม5 ไร่ 1 งานนะคะ2,400,000 บาทเท่านั้น มีบ้านแล้วเทปูนแล้วเกือบ2 ไร่นะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง และมีทางสาธารณะ ด้านข้างนะคะ ตลอดด้านท้ายที่ดิน ด้านท้ายที่ดินก็จะสามารถเข้าได้1 ทางนะคะ แล้วมีบ่อน้ำอยู่1 บ่อ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ใกล้สถานที่ท่องเที่ยววัดเขาสารพัดดี บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ ที่ดินแปลงนี้ก็ห่างวัดบ้านเชี่ยนะคะ 6 กิโล ห่างอำเภอหันคา 7 กิโลค่ะ ห่างตัวจังหวัดชัยนาท 33 กิโลค่ะ และห่างเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ 150 กิโล ห่างตลาด
ใช่
ท่าช้างอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ 17 กิโล ห่างตลาดสามชุก100 ปีนะคะ
กิโล
30 กิโล <laughs> โอเค แล้วก็แปลงนี้นะคะ สามารถกู้แบงค์ได้ เพราะว่าเรามีสิ่งปลูกสร้างรั้วก็มีแล้ว
รั้วด้านนู้นมีแค่
แค่ประมาณไร่นึงเหรอ
ประมาณตรงเนี้ย
คือมันเดินไม่ได้อะเพราะว่ามันรก
ประมาณตรงเนี้ย
คือจริงๆ อยากจะพาเดินให้ดูทั่วแบบ5 ไร่เลย แต่ว่าด้วยเจ้าของเขาปล่อยรกร้างมาเป็นปีๆแล้ว แล้วก็ไม่ได้ดูแล ซึ่งถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วก็พัฒนา
ปรับภูมิทัศน์ใหม่
ปรับภูมิทัศน์ใหม่ มันก็จะโอเค work มากเลยนะคะ ถ้าทำรีสอร์ทก็เหมาะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ลานปูนสามารถให้ลูกค้าจอดพักตามอัธยาศัยด้านท้ายดินเราสามารถทำเป็น รีสอร์ทได้เป็นห
ข้างหลังเป็นทุ่งนาด้วย
ลังๆเยอะมากเลยนะคะ ใช่ด้านท้ายที่ดินของเราเป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ แล้วก็อยู่ในตัวชุมชนด้านหน้าที่ดินถัดไปอีกหน่อยจะเป็นร้านค้า อย่างนี้สะดวกมากเลยนะคะ ในการซื้อของซื้ออะไรนะคะ โอเคนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะมาชมที่ดินจริงก็สามารถ มันจะมีชื่อเพจนะคะ ID Line แล้วก็เบอร์โทรลูกค้าสะดวกช่องทางไหนลูกค้าก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ